ช่วงนี้ก็สิยากลำบากแน่เด้อพี่น้อง ในการหาคอนเทนต์นะครับ ส่งงานไอ้มาร์ค กะบ่เป็นหยัง นี่ เฮ็ดเคยอุดีนี่นะครับ มายืนเว้า อยู่เฮือนเจ้าของนี่ล่ะ บ้านเจ้าของนี่ล่ะ หามุมนะครับ มุมโปรด หม่องแกล้งแน่นะครับ พี่น้อง หม่องแกล้งแน่ เอาให้ภาพมันสละสลวยแน่นะครับ เพราะว่ามันก็สิเด่นสง่า น่าชวนติดตามหลงใหล หมู่พวกเขามาเบิ่งนะครับ พี่น้อง เขามาแยงนะครับ กะมันก็สิเป็นนำคุณภาพของโทรศัพท์นำเด้อพี่น้อง เซ็ตกล้องปานใด มันสดเซ็ตดีปานใด แต่ว่ามันตกรุ่นแล้วมันก็สิประมาณนี้แหละครับ คือคนนั่นแหละ <laughs> นะครับ ให้พี่ให้น้องพยายามนะครับ เห็นคลิปเขาเจ้าปังก็ดีนำ ดีใจนำ คือว่าเว้าไปเมื่อวานนี่นะครับ พี่น้อง เราโพสต์อีหยังไปนี่ โอ้ AI ดันดีคัก เมื่อวานแล้วก็โชว์เหรียญนะครับ โชว์เหรียญได้ประมาณ 30 กว่าเหรียญ บ่รวมคลิปแตกล้านเนี่ยพี่น้อง มื้อละ 30 ไล่ไปดูเดือนหนึ่ง ขนาด AI เพิ่งดันเนี่ยนะ 900 เหรียญ นั่นละ ตีเป็นเงินก็ตก 30,000 กว่า เย็นแล้วพี่น้อง เย็นแล้ว สบายแล้ว แบบนั้นนะ แต่ว่าความพยายามของเราเนี่ยก็ยกโป้ให้เราเลยนะครับ เปิดไปใส่ดันขึ้นนะครับ หน้าฟีดเลย หน้าฟีดปั๊บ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  เราขยัน เราหมั่นเฮ็ดคลิป โดยเฉพาะคลิปสตรีมนะครับ คลิปยาว คลิปยาวเราลงไปมื้อละหกเจ็ด มันสิเน้นนะครับ คลิปยาว <coughs> มันสิต่างกันเด้พี่น้อง คลิปสั้นมันก็สิได้แบบสั้นๆ ได้เงินหน่อย ได้จับเงินหน่อย คลิปสตรีม คลิปยาวถ้าแตกล้านนี่บ่ต้องเว้าเลยพี่น้อง โฆษณาเข้าปั๊บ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  แทรกเข้าเลยนะครับ แต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่า 3 นาทีนะพี่น้อง ให้มันหลายๆ ไว้นะครับ อาศัยว่าโฆษณาเข้านั่นละ ถ้า AI ดันปุ๊บนะครับ หลังจากที่ได้ตั้งค่าแล้ว คลิปที่ว่าเฮาลงไป มันก็สิทยอยดันขึ้นมา เป็นยอดนะครับ ยอดเหรียญ ยอดเส้นให้เฮานะครับ บ่ต้องเสียใจ แล้วก็บ่ต้องไปลบคลิป บ่ต้องอีหยัง ถ้าบ่ผิดกฎนะครับ พี่น้องปล่อยไว้หั่นละ ในเมื่อเขาดันปั๊บ เขาก็ได้ปุ๊บนะครับ เข้าใจตรงกันประมาณนั้นนะครับ ให้พี่น้องขยันลงนะครับ ขยันลง ช่วงนี้กะฮู้ๆ กันอยู่นะครับ หน้าฝนมันไปหาคอนเทนต์ไสบ่ได้ ออกไปนอกบ้านก็บ่ได้นะครับ บ่ว่าตกปุ๊บแดดออกปั๊บ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง คำว่าฤดูฝนนะครับ เบิดฤดูฝน เข้าฤดูหนาวว่ากันนะครับ เข้าใจกัน ไอ้มาร์คบ่เข้าใจเฮาเด้ เราบ่ได้อยู่ประเทศไทยคือเฮาเด้ พี่น้อง ก็ต้องนำส่งนะครับ นำส่ง ตามหัวข้อเขาให้มานะครับ พี่น้อง ห้าอย่างหั่นละ ฮู้ๆ นะครับ อันนี้ก็กลางเดือนแล้วพี่น้อง เหลืออีกประมาณ 2 อาทิตย์ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งอิหยังสิเกิดขึ้นนะครับ ภายในปลายเดือนนี้ล่ะ 31 สิงหา เขาสิเฮ็ดมาแบบใดนะครับ นโยบายของเพิ่นนะครับ เป็นรูปแบบใหม่แน่นอนล่ะ บ่คือเก่านะครับ เปลี่ยนแปลง ให้มันเหลือตัวเดียว เฮ็ดตัวเดียวสร้างรายได้ห้าอย่างนะครับ พี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องสู้ลุยนะครับ ช่วงนี้กำลังปรับเปลี่ยนอีหยังหลายมากมายนะครับผม เบิ่งใต้โปรไฟล์ที่ว่าคลิปของเฮานะ อยู่บนโปรไฟล์ซั่นดอก ที่มีผู้ถูกใจกด แล้วก็คอมเมนต์มันสิขึ้นไอ้หมู่ล่ะ หมู่พวก มันสิเรียงแบบโค้งๆ มา เห็นบ่ บ่ฮอดอาทิตย์ดอก สังเกตเบิ่ง รูปแบบใหม่ของเขา เขาเฮ็ดได้นะครับ เฮาก็เฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดของเฮานี่ล่ะ เบิ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นทุกแพลตฟอร์มมันแข่งขันกันสูงนะครับผม เขาสิหาพนักงานคุณภาพนะครับ มาอยู่บริษัทของเขานะครับ มันต้องแข่งขัน แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้นะครับ ก็สิบ่คือกัน แอปดำก็ไปจั่งหนึ่ง แอปแดงไปจั่งหนึ่งนะครับ แอปฟ้าที่ว่าเฟซบุ๊กเฮาเว้าอยู่นี่ก็ไปจั่งหนึ่งนะครับ มันสิบ่คือกันนะครับ พี่น้อง ถ้าคือกันก็ถือว่าลอกเลียนแบบต้นฉบับนะครับ มันต้องหาคอนเทนต์แหวกแนวแปลกๆ ใหม่ๆ นะครับ มานำเสนอ ผู้ใดเว้าเก่งก็เว้าไปนะครับ ให้มีสาระเนื้อหานะครับ มีประโยชน์ต่อผู้ชมผู้คนนะครับ เขาเจ้าก็สิแชร์ให้นะครับ มันก็สินำส่งกันไปทอดๆ หมู่ของหมู่ของหมู่ของพวกไปจั่งซั้นนะครับผม สรุปแล้วก็เฮ็ดลงไป ลงไปหลายๆ พี่น้อง ลงไปหลายๆ ให้มีคุณภาพนำแหน่เด้อ มีประโยชน์ บ่ว่าอีหยัง สตอรี่ คลิปสั้น คลิปยาวลงไป ให้มันครบ สิไลฟ์ก็ให้มันครบไปห้าอย่าง มื้อหนึ่งพี่น้อง อย่าไปนั่น เพราะว่าระบบเขามันตรวจสอบเฮาได้นะครับ ตรวจสอบย้อนหลัง ปั๊บปั๊บ มันบ่แม่นคนเด้พี่น้อง <laughs> มัน AI มันเป็นบอทนะครับ เป็นบอทสมองกลนะครับ ที่ว่าคนสร้างขึ้นมานะครับ พี่น้อง เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ล่ะ ถือว่าเป็นการส่งงานนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีว่าอีก 2 อาทิตย์ขอให้ได้ตั้งค่ากันทุกผู้ทุกคน ทุกคนนะครับผม ทุกคน ให้ได้จับเงินในอากาศนะครับ สร้างรายได้นะครับ มันสิเป็นยาวไปเรื่อยๆ นะครับผม อนาคตรุ่นลูกรุ่นหลานของเฮาครับ โปรไฟล์เฮายังอยู่ <laughs> แม่นเฮาบ่ยังก็ได้นะครับ พี่น้อง ขอให้สู้มุ่งมั่น ใฝ่ฝัน ให้ประสบความสำเร็จ สู้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้นะครับ เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ เว้าไปเว้ามาก็ 6 นาทีแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ